ข่าวเด็ด789 ปรับใหม่ศึกมวยมันสนั่นเมือง เสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิรรัตนวงค์ขึ้นป้ายคู่มวยศึกมวยมันสนั่นเมือง นัดแรกวันอังคารที่ 5 กรกฎาคมนี้ณเวทีมวยรังสิตแต่ปรับคู่รองโยกสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิม กับคมปฏักออัจฉริยะ ไปชกวันที่ 1 กรกฎาคม และดึงเอาทักษิณเล็กสจต้งปาจีน กับลุงกิจบอลุงโลด มาชกเป็นคู่รองแทน แฟนมวยรอติดตามได้เลยช่อง 2 for you 24 และเพจมวยเด็ด789 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เพชรพนมรุ้งเตรียมล่าแค้นชูเจริญ เพชรพนมรุ้ง MC77 ได้คิวขึ้นล่าแค้นชูเจริญดาบรันสารคาม เป็นคู่เอกศึกเพชรยินดีวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายนนี้ณเวทีมวยราชดำเนิน ทั้งคู่เคยชกกันมาแล้ว 3 ครั้ง เพชรพนมรุ้งแพ้ 2 ชนะ 1 ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 4 ใครจะเป็นผู้ชนะ FC ของทั้งคู่ติดตามกันได้ที่เพจมวยเด็ด789 และช่อง 2 for you 24 ถ่ายทอดสดในเวลา 18 นาฬิกาเหมือนเดิม หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองสมนึกพัฒบุรีโปรโมเตอร์ชื่อดังแห่งเกาะภูเก็ตรู้สึกไม่พอใจอย่างแรงและพร้อมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังมีภาพหลุดป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยเดินทางไปชกยังศึกเพชรนาคาที่จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อคืนวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาทั้งที่ตนไม่ได้เป็นผู้อนุญาตเนื่องจากเมื่อต้นปี 2565 ป้อมเพชรมาขอเลิกชกทั้งที่ขึ้นรายการให้เรียบร้อยโดยเจ้าตัวอ้างว่าขอมีเวลากลับไปอยู่กับครอบครัวหนุ่มน้อยเผยว่าผมรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเนื่องจากการกระทำของป้อมเพชรและผู้จัดศึกเพชรนาคาไม่ให้เกียรติกันในเวทีจัดการแข่งขันก็ได้มีการโปรโมทชื่อของป้อมเพชรว่าเป็นมวยดังจากเมืองกรุงทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าป้อมเพชรเป็นนักชกในสังกัดของตนโดยมีการเปลี่ยนชื่อเป็นพญาพึ่งสมชายลูกชิ้นทั้งนี้ในฐานะหัวหน้าคณะที่มีสิทธิตามกฎหมายและได้จดทะเบียนในสมุดนักมวยอย่างถูกต้องจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยและสำนักงานกีฬามวย
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน